สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตำนานบทใหม่หนุ่มสั่งโรตีใส่ไข่สุดงงได้มาเป็นไข่ดาวทั้งฟองกลายเป็นกระแสไวรัลทันทีหลังผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อรัฐทุยแรมโบ้โพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคเมื่อสั่งโรตีใส่ไข่มาจากแอปทางร้านก็จัดให้ตามคำขอโดยภาพดังกล่าวคือโรตีใส่ไข่ดาวมาทั้งฟองซึ่งร้านทั่วไปจะตีไข่ให้เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนไข่เจียวทำเอาผู้บริโภคเห็นแล้วอึ้งเล็กน้อยงานนี้เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะบอกว่าตามออเดอร์เป๊ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผิดตรงไหนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าที่เคยกินมันไม่ใช่แบบนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าก็ถูกต้องแล้วไงคะพิเศษไข่ดาวคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักอย่างซึ่งอย่างไรก็ดีก็มีความคิดเห็นหนึ่งบอกว่าร้านน้ำชาจะขายแบบนี้เป็นอาหารเช้ากินกับน้ำแกงซอสมะเขือเทศหรือซอสถั่วเหลืองขณะที่อีกคอมเมนต์เข้ามาอธิบายเสริมว่าเป็นสูตรนิยมมากในภาคใต้กินกับน้ำแกงขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ